Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts. Some turbulence expected.
โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ตรงนี้อยู่เกมเอาชีวิตรอดเกมหนึ่งที่พี่รอนานมากๆเลยนะ กว่ามันจะเปิดให้เล่นใน store ไทยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีใน store ต่างประเทศมานานแล้วนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยเปิดให้แค่ทดสอบอยู่นะครับผมนั่นก็คือ Lost in Blue นะครับผม อ่าอะไรชื่อชื่อมันยาวอยู่นะ โอเค ตรงนี้เป็น tutorial นะครับผมเขาให้เรามาทำอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเฮ้ยตรงนี้มีของนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรเดี๋ยวเรารื้อค้นไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเสียงแปลกๆไปยังไงขอโทษนะครับ เพราะว่ามันใช้ไมค์ไม่ได้อะนะครับ ใช้ไมค์กับลำโพงไม่ได้เลย มันเสียงมันดังเกินไปนะครับ เสียงตัวเกมอะนะ คือมันยังตั้ง setting ไม่ได้นะครับ ตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ย มันติดเชื้อ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Survivor เอาชีวิตรอดในเกาะนะครับผม อย่าง อ่า ตัวฉากที่เอาให้ดูเลยเนี่ย ก็คือเครื่องบินตกแล้วเรามาติดเกาะนะ แล้วมันเกิดเหมือนเป็นโรคระบาดนะครับ ทำให้คนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยตายเสร็จแล้วเนี่ยติดเชื้อนะกลายเป็นเหมือนซอมบี้อ่ะนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เก็บมะพร้าวไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บอะไรที่เก็บได้ไปก่อนนะ เป็นเกมที่อยากเล่นมานานมากแล้วนะเฮ้ยมีการรื้อศพใช่ไหม หรือเก็บอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปฮะ นี่ฮะ เห็นไหมมันเป็นเชื้อเหมือนเกมอะไรวะที่มันเป็น อ่า เกมผีนะครับ ที่มันเป็นเหมือนเชื้อเห็ดอ่ะ เออ มันเป็นเชื้อรานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วมันจะเยอะไปไหนวะเพื่อน โอ้โห อย่างเยอะ เอาไม้พายตีกันไปฮะ ภาพสวยมากนะครับ ภาพสวยจริงๆฟาดเทียวตายเลยเหรอ เฮ้ย โคตรแรง เออ เอ้า ของพัง โอเค ตรงนี้เนี่ยเหมือนมีคน ใครสักคนนะ เป็นผู้มีชีวิตรอด โอ้ย มีปืนด้วยอ่ะ เรายังใช้แค่ไม้พายอยู่เลย เฮ้ย เธอเป็นใคร เกมมันน่าเล่นจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะ แต่บอกตรงๆว่าเกมมันน่าเล่นมากๆนะ ตรงนี้น่าจะเป็น Easter egg หรือเปล่าครับ ถ้าไม่มาลื้อเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม เป็น bandage นะครับผม เก็บ bandage ไปด้วยนะ สำคัญนะผม สวัสดีครับ เจนเหรอใช่ไหม อ่านนี้ป่ะ อ่ะอ่านไม่ออกนะครับมันเยอะเหลือเกินไม่แปลแล้วกันนะ ไปวิ่งไปฮะ ไอ้เดี๋ยวเพื่อนตรงนี้เราเจอกระเป๋าว่ะ มีอะไรเนี่ยโอ้เป็นเบนเนตนะครับเก็บได้เก็บนะเก็บได้เก็บนะครับมันสำคัญมาก มีค่าอาหารค่าน้ำด้วยนะครับเกมเนี้ย ไป ไปเถอะ ฮัลโหลครับ ตรงนี้เขาให้เราเคลียร์แคมป์นะครับผมให้เราเก็บเลื่อยเข้าไปมันจะเข้าไปข้างในนั่นแหละเราขอเดินดูแถวๆรอบๆก่อนได้ไหม มีอะไรป้ามีกระเป๋าป้าไม่ให้ไปนะผมโอเคนี่เป็นแคมป์ผู้รอดชีวิตที่ไม่มีผู้รอดชีวิตมีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ตายทีเดียว ก็ มาดิครับ ก็มาดิครับมีเลเวลด้วยนะเกมนี้ก็มาดิครับ เออ เสื้อขาดนะครับโชว์กล้ามแล้วตรงนี้เออเข้ามาดิครับ โอ้โหตายหมดเกาะเลยเหรอ เลื่อยก็พังพอดีสวัสดี นี่จะวิ่งไปไหน อ่าตรงนี้คือ เป็นกระเป๋าเดินทางหรือเปล่า อ๋อเขาให้เราซ่อมรั้วใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวเราซ่อมรั้วกันซอมบี้เข้ามาใช่ไหมนี่เหมือนจะเป็น ที่กบดานของเราแล้วแหละแล้วทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่า shotgun เราต้องถ่วงเวลาไว้ใช่ไหมเพื่อน เออยิงช้าชิบหาย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับนี่อยู่จุดเกิดเลยเนี่ยนี่อยู่จุดเกิดเลยครับสบายเกินบอกเลยมีอีกไหมขอหลายๆตัวได้ไหมเพื่อน ขอเยอะๆนะขอเยอะๆฟาร์มเลเวลโอเคเลเวลสาม โอ้ย นี่มันตัว mini boss เลยบอสเลยนะครับไม่ใช่มินิแล้วโอ้ยมันไม่เลือกหน้าเลยฮะมันโจมตี เอาละครับทีนี้มีบอสว่ะ เออ มีเฮ้ยมีมีระยะโจมตีจะบอกว่าเลือดมันอย่างเยอะเลยครับ จะบอกว่าเลือดอย่างเยอะเลยครับแต่เราไม่กลัวครับ hit and run โอ้ยเข้าไปไกลด้วยนะ โอเคนะครับเรายื้อเวลาให้ เอ็น พี ซี เนี่ยเขาทำการปล่อยไฟฟ้านะครับในรั้วนะเพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามานะครับผม ซอมบี้เข้ามาแล้วมันโดนช็อตอะเฮ้ยช็อตตายเลยเหรอมันแพ้ไฟฟ้าเหรอเนี่ย ไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันเดี๋ยวเราเก็บไปก่อน คือไม่เก็บก็เสียดายนะค่าซอมบี้มาตั้งเยอะ <laughs> อะไรไม่รู้ว่าเกม Survivor เราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับผมภาพสวยมากนะครับนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงดูแลงโก้นะครับผมภาพสวยจริงๆสวยมากๆเลยฮะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้อันนี้มีกล้วยเหรอบานาน่าฮะ อันนี้เป็นหญ้า อ๋อเป็น stone นะเป็นหิน เดี๋ยวเราค่อยออกมาเก็บอีกทีแล้วกันนะไปตามที่อ่า quest เขาบอกก่อน อันนี้คืออะไรอะครับ คืออยากเก็บไว้ไงกลัวว่ามันจะออกมาเก็บไม่ได้อีกนะครับ สวัสดี Crafting นะครับ เกมนี้มี craft ด้วย โอเค ใช้เศษผ้าสามอันเพื่อ craft เสื้อนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาบอกเลย อะไร โอ้ เป็นไงล่ะ แผนที่เกาะนะครับผม โอ้โห สวยจัด จริงจัง เขาให้เราเดินทางไปใช่ไหม แล้วเดี๋ยวขอตรวจสอบเมนูครับแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยปลดตามเลเวลแล้ว โอ้โห ของอย่างเยอะ เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบอยากเล่นมากๆนะ คืออันนี้ใช้ยังไงอะเชือกเหรอนะครับ เป็น อ่า backpack นะครับ แล้วเชือกครับยังไงอาจารย์ ฮัลโหลครับ เชือก อ่ะ ต้องใช้เครื่องอะไรครับหรือเปล่าเหมือนไม่มีให้เราอะป่ะ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไป อันนี้คืออะไร กล่องเก็บของ อ๋อ มีแท่งตีเหล็ก อ๋อ เขาให้เราเก็บของไว้หมดเลยเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยว แล้ว แล้วไม่ให้เรามีอาวุธเลยเหรอ เก็บไม้ไปก่อนได้ไหม ก้อนหิน อ่ะครับนะครับผมนี่การสอนก็เป็น stone axe นะฮะ ย่อสวยว่ะ จริงภาพถูกใจมากนะครับ ภาพสวยจัดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดู gameplay ไปด้วยกันเนาะ เป็นไงล่ะ โอ้พังนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นการออกฉากไปคล้ายๆ Last Day นะ แต่ภาพสวยนะฮะ มีพลังงานเข้ามา โอเค มีการ login นะครับ อันนี้คืออะไร ให้เรา craft อะไร เป็น wood stick นะครับ เป็นไม้กระบองนะโอเค จัดมานะครับ ให้เรา craft เราก็จะ craft เจออะไรเราจะเก็บ คิดว่าน่าจะได้ใช้ในอนาคตแน่นอน ก็มาดิครับ อุ้ย hit and run ได้ไหมเนี่ย อุ้ย ไม่ได้เลยครับ โอ้โหอย่าแซวผมหน้าม้าหนู มัน มันไม่น่ารักเลยครับ เออ เออ ไม่หนีก็ได้วะ คืออะไรครับ มีการอัปเกรดด้วย โอ้ โอ้ อัปเกรดเนี่ยก็จะบวก damage นะครับ บวกความเร็วโจมตีด้วย โอ้ what นี่สิ คือเกม เกมที่เราปรารถนา <laughs> อันนี้เป็นเศษผ้าใช่ไหม ไม่รู้ว่ามีน้ำหนักหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราต้องกินแล้วแหละ เหมือนจะหิวปะ ตรงนี้มีมะพร้าวอ่ะ ขอกินก่อนได้ไหม เหมือนจะหิวนะครับ รูทเข้าไป กินไม่ได้เหรอเป็นหมดเลยใช่ไหมคือมะพร้าวพอกินไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นกะลามะพร้าวปะ อันนี้เป็นต้นไม้เนี่ยเรายังไม่ตัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอวิ่งตาม quest ไปก่อนแล้วกันนะ อะไรอ่ะ เราเจอใครด้วยครับ สวัสดี โอ้นี้เป็นแผนที่นะครับมันจะมีจุดแดงๆขึ้นน่าจะเป็นซอมบี้หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวจะมี quest ใช่ไหม ไม่ใช่ซอมบี้เป็นตัวอะไร ปูปะ เออมันจะเป็นปูว่ะ ใช่ไหม อันนี้ต้นกล้วยนะครับเดี๋ยวเราลองตัดต้นกล้วยดูแล้วกัน ได้บานาน่ามาเดี๋ยวลองกินกินกล้วยนิดนึง โอเค อันนี้เป็นปูจริงๆด้วยฮะ โอ้มีการโหลด โหลดแพดภายในอยู่นะ หนูมีอะไรปะ ปะ ให้วิ่งขึ้นมาเอ้ยลิงติดเชื้อโอ้ยยอด what the fuck ได้อะไรอ่ะ เป็นบานาน่า เฮ้ย โอ้ยโดนชนมีสตันด้วยฮะ ฟาดไปเป็นหมูป่าเหรอ เราไม่รู้เลยนะว่ามีหมูป่าตัวขนาดนี้อยู่ในแคมป์เนี่ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้เขาให้เรามาไล่หมูป่าออกไปใช่ไหมแล้วก็เอาของจากแคมป์นะครับ โอ้โห ของมันเต็มตัวจริงจัง